สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรและก็มีความรู้ดีๆมาบอกเกี่ยวกับ ถ้าหากหลายๆคนมีอาการไอ ไอเรื้อรัง ไอมานาน เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกสำหรับวันนี้ ถ้าหากหลายๆคนนะครับ มีการปลูกไว้ที่บ้าน หรือแม้แต่ร้านค้าทั่วไปที่เขามีปลูกขายนะครับ สมุนไพรทางเลือกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมฉุน รสเผ็ดร้อน ในการที่เราจะเอาไปกิน กินกับลาบกับก้อยก็ได้ท่านผู้ชม สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือ สมุนไพรเนียมหูเสือนะครับ มีกลิ่นที่หอมฉุนนะครับ เดี๋ยวฉีกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยว่าเป็นยังไง กลิ่นหอมฉุนจริงๆนะครับ เนียมหูเสือในการแก้อาการเจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ ไอเรื้อรัง ไอมานาน มีอาการไอ โควิด สิบเก้า หลีกไป โคโรนาหลีกไปท่านผู้ชม วันนี้เป็นสมุนไพรทางเลือกที่เราจะต้องมาบำบัดแก้อาการไอ ไอเรื้อรัง ไอมานาน แก้เจ็บคอ คออักเสบ มีเสมหะ ได้อย่างชะงัดนักแลเลยการกินการใช้ในการใช้สมุนไพร เนียมหูเสือ ในการที่เราจะไปต้ม เราจะเตรียมใบเนียมหูเสือเนี่ยท่านผู้ชม ประมาณสัก สี่ถึงห้า ใบ ในการที่เราจะไปต้มเราต้องฉีกก่อนนะครับ ฉีกขาดครึ่งก่อน น้ำเราจะเตรียมไว้ประมาณสักครึ่งลิตร เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที น้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆ ครั้งละประมาณครึ่งแก้วท่านผู้ชม กินครั้งละครึ่งแก้ว แล้วนะครับเราก็จะกินเช้าเย็นก่อนอาหารนะครับ ครึ่งแก้วอาการไอไอเรื้อรังก็จะหายไป มีกลิ่นที่หอมฉุน รสเผ็ดร้อนที่หอมจริงๆท่านผู้ชม ทีนี้นะครับในการที่เราจะต้มครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะกินได้ติดต่อกันประมาณสองวันแล้วค่อยเปลี่ยนยาก็คือว่าเติมน้ำทุกๆเช้าเย็นสองวันติดต่อกัน วันที่สามที่สี่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนยาท่านผู้ชม แค่นั้นเองเปลี่ยนสมุนไพรเนียมหูเสือนี้ในการแก้ไอ ไอเรื้อรังไอมานาน แก้เจ็บคอคออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ และมีอาการไอเป็นหวัดเป็นไข้ โคโรนาโควิด สิบเก้า หลีกไปท่านผู้ชม ใช้สมุนไพรเนียมหูเสือกลิ่นหอมฉุนจริงๆ แก้ไอชะงัดนักแลเลยล่ะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรเนียมหูเสือ แก้อาการไอ ไอเรื้อรัง ไอมานาน แก้คออักเสบ เจ็บคอและต่อมทอนซิลอักเสบได้อย่างชะงัดนักแล สมุนไพรเนียมหูเสือ มีสรรพคุณก็คือในการที่แก้อาการไอและเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย และเป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื้น ได้อย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ สมุนไพรเนียมหูเสือโควิด สิบเก้า หลีกไป